สวัสดีครับน้องๆก่อนอื่น ที่จะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามพี่ด้วยนะครับ มา เรามาดูกันดีกว่าโซโล่เดียวของพี่จะเป็นยังไง พี่จะสอนดันแรงนะครับดันยังไงถึง heroic นะครับ1 ดาว 2 ดาวนะครับ พี่เอาตาลามานะครับวันนี้ เพราะพี่เอาเสบียงมาโอ้เยอะเลยคนตรงนี้ ประมาณ10 คนนะครับพี่จะรอดไหมครับถ้าพี่เก็บของได้ทันน่าจะรอด จะมีปืนดีๆหรือเปล่า มีกระเป๋านะครับต่อ3ฟาร์มาส VSS ไปได้หมดแล้วเมื่อกี้ลงเยอะแยะ อ้าวไม่เห็นสักคนเลย ไปอยู่ตรงไหนกันอ่ะ หายหมดเลย ไปข้างหน้าดีกว่า ด้านบนน่าจะมีนั่นเนี่ย ได้ลูซี่ก็บอกหนึ่งสวยพี่สวย เฮ้ยข้างหน้าวนยิงกัน เราต้องแจมซะแล้ว หัวไม่หัว หัวไม่หัวโอ้เยอะเลย3 ตัว 4 ตัวมาอีกแล้วเรียบร้อยหัวหนึ่ง
Ho, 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 ho. Merry Christmas, everyone.
โอ้ไม่แตก ไม่แตกแตกอีกหนึ่ง แตกอีกสอง สวยพี่สวยสวยพี่สวย นี่ดันแรงนะครับโซโล่ ตาแรกของวันด้วยนะครับ เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยจะไปโอ้โห โปรป่ะวะเนี่ย ไป เฮ้ยมาอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้ หัวแตกไปดิ โอ้โหของไม่มีเลย ไปหาข้างในอีก ตอนนี้ได้5 คิวแล้วนะครับหลอมหลอม หลอมหลอมไปเลย จังหวะนี้ ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะครับฝากกดติดตามพี่ด้วยนะครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับในการติดตามนะครับมาอีกแล้ว หัวโอ้โหไม่หัวนะครับ แต่ตัวยังดี ได้มาอีกคิว6 คิวแล้วนะครับ มาดูพี่จะได้กี่คิวนะครับวันนี้ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเฮ้ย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 หัว มีเกาะด้วย ของฟูเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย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 หัวเลยโอ้โห เกือบแตกครับพี่เกือบแตกมัวแต่เก็บของ มัวแต่ไปเปิดกล่อง เกือบเรียบร้อยซะแล้ว ปสามเยอะเลยอะ นี่ตาแรกของวันนะครับพี่ต้องทำ แต้มเยอะๆ จะได้บวกเยอะๆนะครับ เฮ้ยมีตัว ไปไหนโอ้ ไม่โดน เฮ้ยมันหนีวะมันหนีวะ หัวโอ้โหไม่หัว สวยพี่สวยสวยพี่สวย เคดีกว่า ผมไม่เอาดีกว่า มีเคด้วย ตอนนี้9คิวแล้วนะครับ ดูพี่จะได้สักกี่คิวกัน เก็บเหรียญเยอะๆดีกว่าให้เก็บเสียงอ่ะ โอเค ไป ออกเดินทางต่อ ตอนนี้เหลือ37คนนะครับกับอีก9คิว ว่าพี่จะได้สักกี่คิว หาสไนไม่เจอนะครับว่าจะเล่นปืนสไนซะหน่อย สโมกนี่ค่อนข้าง จะสำคัญนะครับสโมกตอนเราวิ่งเข้าวงเนี่ย ถ้าใครเล่นนอกวงเนี่ยต้องสโมกต้องพกไว้เยอะๆนะครับ สำหรับวิ่งเข้าวงนะครับ ถ้าเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงค่อนข้างแทรกเยอะนะครับ ถ้าเสียงไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยข้างหน้ามีตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยไปดิ เฮ้ยมีคนเสียชีวิตด้วย เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีตัว เรียบร้อยหัว สวยพี่สวยสวยพี่สวยฝากกดติดตามด้วยนะครับฝาก คนดูฝากน้องๆติดตามพี่ด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวดิหัวดิไม่หัวโอ้โห นิดเดียว Free Fire Max เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะครับ AK ดีกว่า ปืนถนัดพี่นะครับ AK เฮ้ยขวามือมีตัว ไม่โดนโอ้โหไม่โดนเลยอะ มันกระสินไม่มีนั่นเนี่ย เฮ้ยไปไหนวะ โผล่ปะเนี่ย เฮ้ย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 ไหนอยู่ไหน หลังนี่วะ แตกไปดิ จะมาลอกกัดเราไม่ได้ไอ้น้องฝีมือมันคนละชั้นกัน คาตานะดีกว่า Free Fire Max ต้องถือคาตานะนะครับ เหมือนนินจาฮาโตริ ท่าวิ่ง เฮ้ย มันกระสินนี่หว่า ไอ้บอลเยอะดีกว่า <coughs> ไอ้บอลมี6ลูกนะครับเฮ้ยข้างในมีตัว ร่วงไหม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 โอ้โหไม่ร่วงไวจังนะ ไป ตามมัน เฮ้ย red zone มาพอดีเลย จะรอ red zone ปะเนี่ย ตาย red zone ไม่ใช่แล้วเนี่ยเหลือตั้ง30คน เฮ้ยไปไหนวะ ไหวแท้เอ้ยข้างบนยิงกัน เฮ้ย3ตัวเลย แตกไปหนึ่ง แตกไปสอง อีกบนอีกสอง ระดับมีอะไรวะ F9 หรือเปล่าไม่มีครับซองควง ใช้ซองควงดีกว่า หนึ่งล่างล่าง เรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่ง เอ๊ะไม่โดน ไม่โดนได้ไงอ่ะ เรียบร้อยร่วง ไอ้สอง ค่อนข้างตึงนะครับเหลือตั้ง21คน เฮ้ยข้างล่าง หัว ไหลตูดหัวไหลตูด เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะเฮ้ย เรียบร้อย ตอนนี้20คนสุดท้ายแล้วนะครับ ได้มา18คิวแล้วนะครับ เอาตาแรกของวันทำไม มันไม่ค่อยตึงวะ พี่จะสอนเดินเกมซะหน่อย ดันไม่ค่อยตึงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าน้องๆก็ติดตามพี่จะสอนคลิปตึงๆให้นะครับ นี่ตาแรกของวันมันน่าจะ เจอบอทก่อน แต่ก็ยิงเจ็บนะ น่าจะเป็นคนนี่แหละ น่าจะเป็นคนนี่แหละดูการวิ่งของมันอะ ไม่โดนโอ้โห โอ้โหฝั่งนี้เรียบร้อย โอ้วิ่งไวจังวะ แตกไว้ดิ ตอนนี้17คนแล้วนะครับเหลือ17คนแล้ว เฮ้ย ตัวอีก เรียบร้อย ก็มาดิครับ16คนก็มาดิครับ เฮ้ยข้างหน้ายิงกัน เดี๋ยวนี้ต้องแจมซะหน่อยแล้วเรียบร้อยครับ แตกไปอีกหนึ่ง สุนจะหมดละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว เรียบร้อยครับ3คนแล้วนะครับจัดไป24คิวแล้วนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยไอ้วอลสำคัญมากนะครับเรียบร้อยหัวไป หัวอีกดอกหนึ่ง จะหมดแล้วนะครับ หัวไปอีก เป็นหัวมากนะครับวันนี้ เหลือ11คนแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเกาะ เกาะสีแล้วนะครับ พี่ชอบเปิดกล่องนะครับของเต็มขนาดไหนพี่ก็ยังเปิดนะครับ <laughs> มามีอะไรบ้างมีเหรียญเอาเหรียญนู้นดีกว่าอย่างน้อยก็ได้เอาของมาจากกล่อง ขอให้ได้เปิดนะครับมีความสุข แล้วก็เห็ดเนี่ยพี่ชอบกินมากเลย พี่จะตายเพราะเห็ดเพราะกล่องเพราะ เก็บของเนี่ยบ่อยมากนะครับน้องๆก็อย่าเก็บของนานนะเอาเก็บของที่จำเป็นพอแล้ว เอาพอใช้พออย่าเอาไปเยอะ ถ้าพี่ เอาไปเยอะเดี๋ยวเก็บของนานๆโดนยิงแน่นอนอ่ะ พี่เจอบ่อย <laughs> พี่เป็นบ่อยนะครับ ตอนนี้เหลือ11คนแล้วนะครับ อยู่ไหนกันหมดวงแค่นี้ มันน่าจะซุ่มอยู่แถวๆนี้นี่แหละ คิดว่า นี่ เราต้องเล่นนอกๆขอบวงนะครับถ้าวงบีบขนาดนี้เหลือประมาณ11คนอ่ะถ้าเราอยู่กลางวงยังไงก็ต้องโดนเซนวิชนะครับ เราพยายามอยู่ขอบวงไว้ด้านหลังไม่น่าจะมีมาถ้ามีมันคงจะตายแล้วนะครับ เราได้เปรียบวงไล่ถือว่าวงของเราได้เปรียบนะครับเนี่ย ถ้ามันวิ่งเข้ามายังไงก็โดนอ่ะ โดนเรายิงอ่ะ น่าจะอยู่บนหอนาฬิกาเยอะ คิดว่า มาแล้วหนึ่ง ลวงไปหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหลือ10แล้วนะครับ เราพยายามอยู่ขอบวงไว้นะครับพยายามอยู่ วงที่มันบีบมานะครับเรียบร้อยอีกหนึ่ง ตอนนี้เหลือ9คนแล้วนะครับ พี่จะได้แชมป์หรือเปล่าวันนี้ต้องได้แชมป์แล้วนะครับ ตอนนี้28คิวแล้วนะครับ อีก8คิวจะได้เป็นของพี่หรือเปล่า นะครับก็30คิวเลยนะ30กว่าคิว ถ้าได้หมด เรียบร้อยครับ30คิวแล้วนะครับ เหลือ6ตัวจะเป็น36หรือเปล่า ถ้ามันไม่ยิงกันก่อนถ้ามาทีละตัวทีละตัวพี่จะ น่าจะได้36คิว เรียบร้อยอีกหนึ่ง เรียบร้อยอีก2อีก4ตัว อีก3เอ้ยมันยิงกันวะเรียบร้อยเอาเหลือตัวเดียวเฮ้ยเหลือ2ตัวเดียว เดี๋ยวน่าจะเป็นของพี่แล้วเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยครับ แชมป์ไปดิ ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามคลิป ช่องพี่ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอกำลังใจด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำคลิปใหม่ให้ดูนะครับ ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ